ສະບາຍດີ ທັກທາຍສະບายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน เข้าสู่ยามหนาวเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ เดือน สิบเอ็ด หัวลมต้อง เดือน สิบสอง หัวลมตาวพี่น้อง <laughs> กาตั้งแต่เช้ามาเนี่ยยังบ่ได้ไปเฮือนกำเลยเนาะจักเป็นอะไร จังได๋จึงสิย่างไปไปจอบเบิ่งเนาะไปจอบเบิ่งหลานเมฆไปจอบเบิ่งน้องเมฆกับเอื้อยอ้น ก็ พอดี มื้อเช้านี้สามีโทรมาว่าอยาก ว่าอยากมา <laughs> อยากมาเบิ่งหน้าหลาน อยากเห็นนะนะเห็นแต่ในคลิปเห็นแต่ในรูปบ่กุ้งส่งไปให้ เพิ่นก็อยากมาเดี๋ยวพังเบิ่งพี่น้องเพราะว่า มันก็วิดหน้าฝนแล้วมันก็เริ่มหัวลมออกมันก็เข้าสู่ยามหนาว ก็ <coughs> น่าสิบ่มีฝนแล้วแหละยามนี้ <laughs> เพราะว่ามันก็เดือน สิบเอ็ด แล้วเนาะมันก็ ใกล้ๆสิฮอดเดือน สิบเอ็ด แล้วคือบ่กุ้งว่านั่นแหละพี่น้องเดือน สิบเอ็ด หัวลมต้องเดือน สิบสอง หัวลมยาวหัวลมตาว <coughs> ก็จังได๋จึงสิย่างไปไปเบิ่งเฮือนกำไปเบิ่งหลาน คือชีวิตหน้าฝนเลยพี่น้องวันนี้ เบิ่งท้องฟ้า แดดแห้งๆแล้วก็มีลมพอดีเป็นแบบบรรยากาศยามหนาว จังได๋จึงสิย่างไปพุ่นแหละเฮือนไอ้อ้น อ่ะ มา เบิ่งเจ้าของบ้านพักกันเนาะมาเบิ่งเจ้าของบ้านพักกันเลยเนาะ <laughs> สาวแปงเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ ไกไปใส่มาแล้วไปชิเลิมมาแล้วสบายดี
สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีจ้า
ฟังเฮ็ดหยังกันนี่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินกับปิ้งไก่หนึ่งนี่
เอ่อ ปีกไก่เชโน่บ่
ปิ้งไก่เซโน
นานมาฮอดเชโน่แล้วเนาะ
โตบัก
มาแตะดนหากะกินเนี่ยบ่
เอามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ก็วันที่เก้า
อืม
แม่นว่าล่ะโนด
อีแม่มาวันที่เก้า
วันที่แม่นบ่ โอ้ยมาเฮิงเลยพี่น้องเอ้ยหากะฮอดเซโน
ลงลงเลย หาก็ฮอดเชโน่เนาะ นี่แหละเพิ่นว่าพี่น้องคันมาเชโน่คันบ่ได้กินปีกไก่เชโน่ก็มาบ่ฮอดอืมธรรมเนียมเพิ่น
มาบ่ฮอดหากะฮอดมื้อนี้แหละ
ธรรมเนียมเพิ่น <laughs>
โตบางไง
ไปแล้วว่าเฮือนกำนี่
ยังบ่ทันไปได้เพราะว่าให้โทรหลานน้อยไปซอยเวียกมื้อเช้านี่นะ
โอ้ อ๋อให้ให้น้องไปซอยเวียกบ่
แม่นแหละ
จังได๋ก็สิย่างไปเลาะเบิ่งจังได๋ไปเนาะ
ยังว่า เออจะนอนขอยสิไปนำหลังถาหลานน้อยไปวีผมก่อน
เออ จักเป็นจั่งใด ยังบ่ได้ไปใกล้เลยครับแต่เช้านี้ครับกะ <laughs> ไปพี่น้องไป ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเด้อ <laughs> ตื่นแล้วบ่เนาะ คนหล่อคนดื้อตื่นแล้วบ่ <coughs> คือว่าเงียบใส่หม้ออยู่ แต่คนบ่ค่อยหลายพี่น้องเพราะว่า มันเป็นซอกลีกแน่อยู่ส่วนบ้านก็เลยบ่ค่อยมีคนมางานกรรม ถ้าว่าเป็นแถวบ้านบ่กุ้งเป็นชุมชนมันก็สิอันนั้นพี่น้อง คนก็สิหลายไปใส่หมดเลย คือบ่เห็นจักคนเลย <coughs> ไอ้อ้นไปใส่มาละ ไอ้บ่
เออเอาถ่ายมาโลด
โอ้ยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
แจ้งอยู่บ่เปิด
<laughs> ตื่นแล้วบ่มาหน่อยนี่
จ้าปาลูสบายดีสบายดี
แจ้งอยู่แจ้งอยู่
นอนแล้วนอนแล้ว
หลับอีกแล้ว
กินนมแล้วก็รับลืม
อ๋อ
รับอีก
ให้เสร็จสะอาดสะอ้านเพิ่นจังเอาออกไปนอกไง
ปุ๊
อยู่แต่ในห้องแล้วมันสิอับ
อืมอาบ
เออให้ทำความสะอาด
ปัดพุ่นปัดยางก่อนจึงออกไปจึงพาออกไปนอกนะ
เออข้างนอกยังบ่ทันสะอาด
อืม
เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าเลี้ยงแต่อยู่ในห้อง
<laughs> สิเป็นลูกคุณหนูได้จังได๋
เออเอาออกนอกอยู่ให้ ทำความสะอาดก่อนพี่น้อง
อยู่หลังบ้าน
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อืม
กินข้าวแล้วนั่งลง
จักโมงอัน ย่าย่าเพิ่นเมื่อจักโมง เมื่อคืนนี่
บ่ได้เมื่อได้นอนเผาร้าน
โอ้นอนพี่บ่หักกันเมื่อตอนเช้าเนาะ โอ
เราจะไปเมื่ออยู่หลังบ้าน
้ เอ้า คือว่าเงียบอยู่หลังบ้านวะเดี๋ยวจังได๋จึงไปส
อยู่หลังบ้าน
จังได๋จึงไปทักทายสบายดี
ใครสิมาเอาเรายังพันมีคนมาเอาเรา
เอ อ
สภาพมา ใช้โทรศัพท์
ไอ้นายกินข้าวอะไรไอ้นาย
กินแล้วเจ้าเลย
อ๋อ นะมาทางนี้ก็ได้พี่น้องบัดนี้
กินข้าวแล้วกุ้ง
กินแล้วเหรอ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าป้าอานนท์ได้บ่เป็นป้าเฮา <laughs> ป้าเฮานี่เฒ่าโพด <laughs> อนามัยพี่น้องอนามัยทางนอก
เอาคนอยู่ใน
สิเอาหลานออกมา
เอาละไม่พี่น้องก็ยังสิทูเพื่อน
นะไปเบิ่งหลังบ้านกัน
หลังบ้านเรามีไม่เท่าแล้วอยู่หลัง
ทักทายสบายดี
ไม่ยาก
ทักทายสบายดีย่าทางหลังก่อน ใครอยู่เสลอ แม่สบายดี
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดอีหยังก้มเงยก้มเงยอยู่
โอ้ยเฮ็ดมายิกมาหย่อยน้ำมันนี่แหละน้ำเพลเฮ็ดครัวนี่
เออทำความสะอาดวะ เอาคิดว่าเจ้าเมื่อแล้วได้มาบ่เห็นนอนพี่เนาะเออ
ช่วยลูก เออ นอนนี่คืนนี่หัน
อืม
นอนน้ำลูกก่อน
อบอุ่นกันเนาะ
เขา แม่แหละ
งานกรรมพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็
พอเป็นพอไปก่อนจังอันนั้น
ขับแม่น้อยอยู่จนดึกแล้วครับเมื่อคืนนี้เนาะ ขับแม่น้อยอยู่จนดึกบ่
คืนนี่ก็เลิกเลยอบอุ่นกันลิ้นนะ
เออ <laughs>
แม่ก็เลิกเติบพุ่นแหละ
อืม
อยู่น้ำลาน
อันนี้เพราะว่าอยู่โซนบ้านแล้วก็บ่ค่อยมีคนนะแม่เนาะ
แม่น
บ่ค่อยมีคนปกตินะเขามาเล่นไพ่เล่นหยังเนาะอบอุ่นหลายคันอยู่แถวชุมชนน่ะนะ
อืมอบอุ่นเล็กน้อยสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆแหละ
อืม แต่ว่าอันนี้มันก็โซนบ้านพี่น้องมัน
แม่น
บ่ค่อยมีอีกอย่างก็ช่วงโควิดเนี่ยคนก็บ่ค่อยหลายนะแม่
อืม ยามมื้อเช้านี่ก็บ่อยาก คอยมีอันนั้นปานใด ผู้แลจักหน่อยผู้แลเขาสิได้มาอีกทยอยมาอีกลูกเต้าก็ได้ได้พัดได้เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ยสดสวยกันนั่นแหละเฮ็ดแนวใดเวลามันขมั่งก็ต้องได้สดสวยกันเนาะ
โดยโดย เปลี่ยนกันพี่น้อง โดยโดย
อืม ไผก็คือกันนั่นแหละ
เป็นมือกล้องของเบากุ้งด้วยพี่น้อง หลังกล้อง เพิ่นก็มาซอยเรือเนาะโอ้ยบอกผม
ไม่แล้วนะ จะนายแขกคนมางานกรรมอายเขาได้
<laughs> เนาะ
ปวดนี่แม่ก็ท่านคุณมันก็เก็บกวาดอยู่
ซอยกันพี่น้องเอ้ย ก็ได้ทุกคนเลยซอยเรือกัน ส่วนก็โอ้ยก็น่า เดียวก็เมื่อยเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เวียกกันหลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยทั้งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทั้งถ่ายขอไกลคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
อันนี้เป็นเวียกอย่างหนึ่งได้เลย
<laughs> ยากไป เฮ็ดเฮ็ดกับงานกรรมเฮ็ด ถ่ายคลิปลงคลิป หลายช่องเนาะพี่น้อง อืมพี่น้องบอกกุ้งก็มาซอยพี่น้องเอ้ย อนามัยนาอันนั้นเนาะบอกกุ้งก็กดขี้เหงื่อ หน้าเฮือนพี่น้องเอ้ย
ทางเข้าเด้
ทางเขาเนาะ
เวลาเข้ามางานกรรมจะบอกโอ้เฮือนกันเลย
<laughs>
เฮือนก็งามหน้าบ้านก็สะอาด
ซอยกันพี่น้องเอ้ย ทางพุ่นก็โอ้ย
ไอ้คุณมันแม่บ้าน
<laughs> พี่น้องเอ้ยให้กลัว กลัวหมู่เบิดพี่น้องเอ้ยสาวอ้นน้อยถ้าบ่ได้สาวอ้นน้อย เรียบร้อยเลยก็น่าแล่นหันนี่นี่นะพี่น้องเอ้ย ซอยกันปัดกวาดอนามัยเฮือนซานเนาะ
เนี่ย เอ้ย
แล้วก็มันแห้งจักหน่อยก็น่าก็ทำการจูดนะพี่น้องเอ้ย
มัน พอวิทย์ฝนกับแดดได้พี่น้องเลย <laughs> ก็ ทั้งลมทั้งหนาวแล้วก็ทั้งแดด ก็ดีดีกว่าฝนใครกว่าฝนถ้าฝนตกแดดอันตรายพี่น้องไปยากมายากเฮ็ดหยังก็ยาก อันนี้ก็เข้าสู่ ยามหนาวแล้วเลยพี่น้องเลย มาเบิ่งทางนี้ อ่าพาคือกินข้าวสบายดี กินข้าวเช้าบ่นี่
สบายดีพี่น้อง
อ่ากินข้าวสวยเนาะบ่แม่นข้าวเช้าสิบโมงเลย
บ่ลูก บ่มีแล้วลูก ฮักเอาหน่อยเลย
ได้ยังกินตอนเช้า อ่าตำบักหุ่ง
ตำหุงพอวันตำหุงครับ
ปิ้งหมูบ่
ตีกระดูกขาวเมื่อไหร่
อ๋อปิ้งซี่โครง
เรียบร้อยแล้วหมดแล้ว คือโกงหมู มาบอกกุ้ง
อ่าเชิญแซ่บกินแล้วก็จัดแต่เช้าเนี่ยแต่ดึกเอากัน
บอก เป็นยังกินแล้วกินไก่เชโดบอก
ปิ้งไก่ปิ้งตับไก่แล้วก็ห่อส้มห่อห่อส้มปลา แล้วก็แจ่วปลาแดก
นั่นแหละของแซ่บ
อืมของแซ่บ
เล่มอยู่กับพี่น้องเด้ออิ่มแล้วละหัก เสียดาย มันมาหุงแซ่บ
อยากกลับห้องก่อนจะน่าจะมาใหม่ พอดีแดดออกพี่น้องซักเครื่องซักของไว้ก่อนบ่มีเครื่องนุ่งแล้ว มื้ออื่นน้องอนนท์กับสามิงก็สิได้มาซิโนนำกัน แดดแฮงเมื่อวานนี้ครึ้มอยู่อันมื้อบ่กุ้งมาแล้วฝนตกแฮงๆพี่น้องเอ้ยพอแล้วนั่นแล้วนี่แล้วพอแดดบัดนี้ <laughs> คือเฮ็ดใส่กันนี่เนาะพี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปใหม่ฟ้าใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบใจพี่น้องเมื่อสุขุทุกคนที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้มาตลอดที่ <coughs> ติดตามมาตลอดพี่น้องขอขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อต้องขอขอบคุณพี่น้องเนาะที่บ่ข้ามโฆษณาที่เบิ่งจนจบคลิปก็ก่อนลากันไปก็ต้องขอฝากช่องลูกชายด้วยพี่น้องน้องอนนท์รัชนนท์แล้วก็ช่องน้องสาวน้องคอนสวรรค์ เค สาม แล้วก็ท้ายสุดคือช่องน้องชายกั้งบ่าวลาวบอกกั้งบ่าวลาวพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี